อยากมีบ้านมีรถยนต์7บ้านสุดท้ายค่ะ เป็นศิลปิน น้องบุรีรัมย์จะมีลูกคู่เมื่อไหร่ วันที่14วันที่14ยังไงเจอกันก็ต้องถ่ายรูป สั่งแล้วขอบคุณค่ะ7บ้านนะคะ วันที่14เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆ ต้องสีชมพูนะ ถ้าไม่ได้เลิกกับนางอ่ะครบรอบ2 ปีนะ เจ้าฟอร์ดอ่ะถ้าไม่ได้เลิกกันอ่ะ2 ปีแล้วนะ2 ปีนะ ชีวิตคนเรามันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง มีความสมหวังผิดหวัง นะ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของสัตว์โลกฟอร์ดหน้าตาดีขึ้นอันนี้เป็น FC ฟอร์ดหรือเปล่าเนี่ยเป็น FC น้องเหรอคะ <laughs> ใช่พูดแล้วก็ไวนะ2 ปีอะนะ2 ปีมันก็ นะ ผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแยะ นะเราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแยะนะคิดกันให้ดีๆนะ เราอุตส่าห์แบบรักกันมาเลยมา
ครบรอบ2 ปี
นะ ฟอร์ดรอฟัง นะมันก็ดีนะการแยกกันบางทีมันก็ทำให้เรารู้นะว่า
ใช่
เราการแยกกันมันมี2 อย่าง คือแยกเพื่อทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรรักกันตั้งแต่แรก กับแยกเพื่อให้เรารู้ว่าเราไม่ควรจากกัน นะความรักอะ การแยกจากกันมันมีแค่2 อย่างนั่นแหละ แยกเพื่อให้รู้ว่า เราไม่ควรรักกันตั้งแต่แรกเราไม่ควรมาเจอกันตั้งแต่แรก กับแยกเพื่อให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราขาดกันไม่ได้
อื
เรารักกันมากและเราขาดกันไม่ได้
ม
แล้วแต่นะว่าความรักของใครจะเป็นยังไง นะ เวลาเท่านั้นที่พิสูจน์ใจคน อยากมีบ้านมีรถยนต์7บ้านสุดท้ายค่ะ เป็นศิลปิน น้องบุรีรัมย์จะมีลูกคู่เมื่อไหร่ วันที่14วันที่14ยังไงเจอกันก็ต้องถ่ายรูป สั่งแล้วขอบคุณค่ะ7บ้านนะคะ วันที่14เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆ ต้องสีชมพูนะ ถ้าไม่ได้เลิกกับนางอ่ะครบรอบ2 ปีนะ เจ้าฟอร์ดอ่ะถ้าไม่ได้เลิกกันอ่ะ2 ปีแล้วนะ2 ปีเนาะ นะชีวิตคนเรามันก็มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง มีความสมหวังผิดหวัง นะ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของสัตว์โลกฟอร์ดหน้าตาดีขึ้นอันนี้เป็น FC ฟอร์ดหรือเปล่าเนี่ยเป็น FC น้องเหรอคะ <laughs> ใช่พูดแล้วก็ไวนะ2 ปีอะนะ2 ปีมันก็ นะ ผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแยะ นะเราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแยะนะ นะคิดกันให้ดีๆนะ เราอุตส่าห์แบบรักกันมาเลยมา นะฟอร์ดรอสั่ง นะมันก็ดีนะการแยกกันบางทีมันก็ทำให้เรารู้นะว่า เราการแยกกันมันมี2 อย่าง คือแยกเพื่อทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรรักกันตั้งแต่แรก กับแยกเพื่อให้เรารู้ว่าเราไม่ควรจากกัน นะความรักอะ การแยกจากกันมันมีแค่2 อย่างนั่นแหละ แยกเพื่อให้รู้ว่า เราไม่ควรรักกันตั้งแต่แรกเราไม่ควรมาเจอกันตั้งแต่แรก กับแยกเพื่อให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราขาดกันไม่ได้เรารักกันมากและเราขาดกันไม่ได้ แล้วแต่นะว่าความรักของใครจะเป็นยังไง
แต่นี่ขอเป็นบอกว่าเราขาดกันไม่ได้ค่ะคุณแพร
นะ